นั่งรถทัวร์จะไปกรุงเทพจะไปเที่ยวท่อง ให้ทั่วทินฐานเขาเล่าเลอหนักหนา มาช้านานว่าสาวเมืองกรุงเทพน่ารับประทานทุกทนเผาทานรวบรวมเงินทอง นิ่มดีแท้นอเจ้ารถทัวร์ไม่กระแทกกระทันกระทบกระเทือนกระทอนกระแทน นี่ถึงแล้วเหรอกรุงเทพ
ค่ะ นี่พญาไทลุงจะไปไหนล่ะคะลุง
โอ้เข้าท่าไอ้เที่ยงมันพูดถูกบอกให้ลงรถที่พญาไทแล้วต่อสองแถวไปตามถนนลาดวิถีไปพบกันที่ภูเขาทองจะพาเที่ยวไปทั่วกรุงเทพแล้วค่อยไปทอดกฐินกันที่นครปฐม โอ้โล่งอกไปทีกลัวมาไม่ถูกเต็มทุน
แหมถามนิดเดียวแท้ๆ พูดเป็นท่องเชียวลุง
ต่อสองแถวในเดินในด่วนแม่มันวิ่งด่วนตะเวนทั่วแดนเทเวศบางโพบุกกะโลบางแสนบางปิ้งบางปูตลาดพลูบ้านแพน3 วันจึงแล่นถึงภูเขาทอง เจอเพื่อนพ้องสมปองดังใจเที่ยวทะเลทลายทะลุทะลวงทะลอทะเล นี่หมูท้วมช่วยผมทีเถอะ
เรื่องอะไรแล้วลุง
ไอ้เที่ยงเซ่เพื่อนกันแท้ๆมันไม่น่าทำมันโทรไปสุโขทัยบอกให้ผมมาเที่ยวกรุงเทพมันจะพาเที่ยวไปทั่วทุกที่
มันทำอะไรเขาเรา แล้วมันทำไมอีกเล่าลุง
ผมรู้ไม่ทันเลยเสียท่าไอ้เที่ยงมันพาเที่ยวเกือบทั่วกรุงเทพพอถึงภัตตาคารทรายทองไอ้เที่ยงชวนแวะเข้าไปเที่ยวผู้หญิงเขาที่นั่นเข้าท่าไม่ยอมนุ่งผ้าถุงนะหมูท้วม
จริงๆหรือลุง
ไม่นุ่งผ้าถุงนุ่งกระโปรงแทน เลยสั่งเหล้ามาถ่องตาก็มองเวทีเวลาประมาณ4 ทุ่มผมเมาเต็มที่ไอ้เที่ยงมันก็เลยทวง
เที่ยงก็ทวงอะไรแล้วลุง
เงินที่สมทบทุนจะไปทอดกฐินกันที่นครปฐม ผมควักให้ทันที
ให้เขาไปเท่าไหร่แล้ว
นับไม่ทันตามัวแต่มองบนเวทีไอ้เที่ยงมันก็บอกว่ามันปวดท้องขอตัวไปถ่าย นั่งคอยไอ้เที่ยงจน5 ทุ่มมันไม่มาสักทีผมง่วงเต็มทนเลยไปตามไอ้เที่ยงเดินถามเขาดูจนทั่วก็ไม่เจอไอ้เที่ยงเลยรีบมาโรงพักพญาไทเนี่ย
เที่ยงคนนามสกุลอะไรพักที่ไหนอาชีพอะไรล่ะลุง
ไอ้เที่ยงนามสกุลทุกระทมพักอยู่ภูเขาทองอาชีพ ขอทาน
แล้วลุงละชื่อนามสกุลอะไรบ้านอยู่ที่ไหนอาชีพอะไรล่ะลุง
ผมชื่อทองแท่งนามสกุลทอทุกทางมีอาชีพเผาถ่านอยู่สุโขทัยถูกเมียทอดทิ้งหนีความทุกข์เลยมาเที่ยวกรุงเทพ
เอาละเอาละเอาละลุงจะตามจับในเที่ยงมาดำเนินคดีให้นะ
ไม่ต้องละหมู่ท้วมนึกว่าทำทานแค่นี้ก็อายเต็มทนช่วยส่งเคราะห์ผมทีเถอะ
ทำไมล่ะ ช่วยยังไงล่ะลุง
ช่วยฝากรถบรรทุกกลับสุโขทัยโอ้ยทอกรุงเทพเต็มทน
มาลาธอนแท้ๆน่าจะเปลี่ยนชื่อเป็นนายท้องแท่งมาลาธอน
ไอ้เพื่อนเกลอไม่น่าทำกันฟังดูสิท่านเพื่อนกันแท้ๆหลอกจนเชื่อพลอยแล้วลอยแพ ทำเละตุ้มเป๊ะใจปลวนแปลเสียแรงรักแน่ กันมาตั้งนานเอาแยกเคียงและแยกบ้องกันรู้เท่าไม่ทันก็รถบรรทุกกลับสุโขทัย พอกันทีในเที่ยง ถึงแล้วสุโขทัยขอบใจเน้อหมูท้วม